เฮ้ยพอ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 ควันดำโคตรโคตรบอกเลย Isuzu mu-x นะฮะ เรามาดูครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ลองเบิ้ลดูครับ เฮ้ยพอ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  ครับ เข้ามาดูหัวฉีดนะครับไหลกลับค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับ Isuzu mu-x นะฮะ หัวฉีดของ Denso นะครับดูนะฮะปกติเขาจะมายกกันตรงนี้นะครับเริ่มฉีดน้ำมันแต่ว่าคันนี้เริ่มฉีดน้ำมันอยู่ที่60นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำนะครับต่ำด้วยแล้วก็ไหลกลับเร็วด้วยทำให้ควันดำแบบเมื่อกี้แหละฮะ เราก็ถอดมาดูนะครับว่าควันดำขนาดนี้ปลายหัวฉีดจะเป็นเบอร์อะไรนะฮะ1127ครับปลาย standard นะฮะ เดี๋ยวเราทำการล้างดูนะครับทดสอบหัวฉีด Isuzu mu-x ครับตอนนี้ CC เท่ากันทุกหัวนะครับ test ด้วยเครื่อง test 4หัวพร้อมๆกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ อะไรวะ Isuzu mu-x ครับผมคันนี้รถมีอาการควันดำโคตรๆบอกเลยดำโคตรๆดำมากนะครับดำแบบว่า หัวฉีดนะครับหัวฉีดกักแรงดันเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของควันดำอยู่แล้วบวกกับมี remap แต่ remap ควันไม่ดำ นะครับแต่ว่าหัวฉีดที่ถอดออกมาเจอมี shim บางๆปาดกึ่งมาจนแบบเงาวับ นะฮะก็ทำการปรับตั้งให้พร้อมกับเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ test ดูทดสอบปรับตั้งให้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ออกมาลองรถก็ ผมจะลองกดให้ดูนะครับมันจะไม่มีควันดำแล้ว ด้านหน้าโล่งนะครับ kick down ครับ กระจกหลังครับไม่มีควันนะฮะ กระจกด้านหลังไม่มีควันนะครับ ดูกันยาวๆฮะไหนว่ากระจก แบบนี้ครับก็ทำการซ่อมหัวฉีดให้เรียบร้อยนะครับกดไปเลยหันไปดูข้างหลังฮะ ไม่มีนะครับไม่มีโหนี่ผาดโผนมากขับรถ ก็ฝากด้วยครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ มีปัญหานะครับหรือว่า ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวฉีดนะครับรถวิ่งไม่ออกควันขาวควันดำสั่นสะดุด นะครับเทอร์โบไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยลองโทรมาปรึกษากันนะครับไม่ต้องถามมาในคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามันตอบช้า 2-3 วันตอบทีลูกค้าก็บ่นๆกันนะครับก็ add ไลน์ครับเบอร์โทร แล้วก็ทักมาคุยกันครับหรือจะให้ดีก็โทรมาเลยฮะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะครับโอ้วันนี้ดีใจลูกค้าหลายคนทักว่าผอมลงไหมฮะผอมลงนะครับเหลือ63ครับสวัสดีครับ